สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมามาเจออาจารย์ yasothara อีกแล้วนะคะ นี่คือปราสาทสังข์ศิลป์ชัย หรือปราสาทบ้านจารย์ ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านจารย์ อำเภอสังขะ จังหวัด surin เป็นปราสาทที่มีพื้นที่ค่อนข้างขนาดใหญ่ นะคะและตัวปราสาทเองก็ตั้งอยู่บนเนินดิน หน้าบันปราสาทเป็น หน้าบันพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณและกรอบบันประตูเนี่ยใหญ่มาก ดังนั้นปราสาทแห่งนี้จึงมี การสันนิษฐานนะคะว่าน่าจะเป็น วิหารหรือปราสาทขนาดใหญ่ และได้เป็นปราสาทที่ถูกใช้ในการประกอบพิธีสำคัญตามบริบทของศาสนาพราหมณ์ฮินดูจริง และบริบทบริบทของชุมชนแถบนี้ต้องเป็นบริบทชุมชนที่มีความมั่นคงอุดมสมบูรณ์ หรือมีบุคคลสำคัญอาศัยอยู่ในบริบทแห่งนี้หรือชุมชนแห่งนี้เมื่อนับพันปีที่แล้ว นี่คือแม่น้ำล้อมรอบตัวปราสาทที่มีความกว้างใหญ่ไพศาลอย่างมาก อาจจะพายเรือข้ามฟากได้ หรือลอยน้ำข้ามข้ามฟากได้นั่นเอง เดี๋ยวอาจารย์จะพาทุกท่านไปชมบริบทโดยรอบปราสาทว่ามีความใหญ่โตขนาดไหนนะคะ อันนี้ก็คือ น้ำนะคะ คูน้ำคันดินล้อมรอบตัวองค์ปราสาทนะคะ ใหญ่มากเลย แล้วจะห่างกับชุมชนมากเลยเห็นไหมคะ อาจจะเดินออกไปเนี่ยถ้าลอยน้ำออกไปนี่ก็คือ เป็นบริบทที่ใหญ่มากจริงๆสระบัวแห่งนี้นะคะ เป็นด้านหน้าของปราสาทก่อนที่จะเข้าสู่ปราสาทจะมีการปลูกบัวเป็นบัวหลวงที่มีความสวยสดงดงามอย่างมากทีเดียว นี่คือบริเวณคูน้ำคันดินล้อมรอบองค์ปราสาทบ้านจารย์ ท่านลองคิดดูว่ามีความใหญ่โตขนาดไหน ระดับคูน้ำคันดินมีความสูงนะคะ กว่าพื้นถนนในยุคปัจจุบัน แปลว่ามีการขุดคูน้ำคันดินนี้อย่างลึกทีเดียว จากระดับคูน้ำคันดินท่านจะเห็นมองเห็นถึง ชั้นดินนะคะที่มีการสร้างปราสาทสังข์ศิลป์ชัยขึ้น ถ้าเราจะขึ้นไปตามขั้นบันไดต่างๆ เกือบประมาณสิบขั้นที่เราจะเห็นคูน้ำคันดิน อย่างชัดเจน นี่คือหน้าปราสาท บ้านจารย์หรือปราสาทสังข์ศิลป์ชัยนั่นเอง